สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำ random นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคุณทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อ random วันนี้ของเรานะคะ ก็คือ ในวันที่ไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง นะ ในวันที่ไม่มีคุณเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ไม่ควรอินจนเกินไปนะคะ รับฟังได้ รับฟังแล้วเก็บเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆ พลังงานดีๆ ดีกว่านะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายในจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ ติดต่องานนะคะ หรือดวงส่วนตัวแอดไลน์ทักแชทมาสอบถามกันได้ หรือทักมาที่ Facebook ได้นะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ ในวันที่ไม่มีคุณ เขาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามา หาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อนว่าจะใช้ <laughs> สำรับไหนดี โอเค เรามาดูกันเลย วันที่สองกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ มีจุดเทียนเสริมดวงนะคะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ หรือว่าแชท Facebook ก็ได้นะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวมนะ ของคุณและคนคนนั้นก่อนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะตอนนี้ The Lover โอ้ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ ราชินีไม้ Queen of Wands นะคะ สองดาบ Queen of Pentacles นะคะ และอีกหนึ่งใบ The Hermit หืม The Hermit เลยเหรอ พลังงานนะคะ พลังงานโดยรวมนะเป็นพลังงานของคนที่ยังรักกันอยู่นะ ยังรักกันจริงๆนะ แต่มันมีเรื่องราวให้ต้อง ให้ต้องไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือทะเลาะกัน หรือไม่ได้คุยกันแล้วอะนะคะ เอ่อ ไพ่อะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ระเบิดออกมา นะคะ ระเบิดออกมาแล้วทนไม่ไหว ทนไม่ได้ วีนนั่นแหละนะ วีนแล้วก็เหวี่ยงเลยนะคะ แบบ ไม่ทนแล้วกับแบบเนี้ย กับสิ่งที่ต้องเจออย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจ ตัดสินใจซ้ำซาก หรือเรื่องราวซ้ำซากที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและคนคนนั้น นะคะ บางทีอ่ะ แต่พลังงานทำไมมัน มันขึ้น The Lover มา มัน มันเป็นพลังงานของคู่อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด เดี๋ยวผู้อ่านจะต้องรีบหาไพ่ปิด The Lover ไม่งั้นเดี๋ยว YouTube เขาจะแบน เพราะว่าเขาบอกว่ามันโป๊นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานสำหรับนี้เลยนะ อ่ะ ดูสิ โอ้ย sex sexual union อ้าว ทำไมถึงว่า union ล่ะ อืม ยังให้เห็นคำว่า lover อยู่นะคะ ยังให้เห็นคำว่า the lover อยู่นะ พลังงานของคุณสองคนนะ มันเป็นพลังงานที่เป็นคู่กันนะตั้งแต่ใบแรกเลยนะ ไม่ใช่ผู้อ่านจะมาอ่านอวยนะ ถ้าผู้อ่านจะอ่านอวยเนี่ย ผู้อ่านต้องพูดว่าคุณยังอยู่ด้วยกันอยู่ อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ มีบางคนที่เหวี่ยงวีนแล้วนะคะ แล้วไม่ทนแล้วนะคะ มีการตัดสินใจนะคะ วกไปวนมานะคะ ตัดสินใจอยู่อย่างนั้นนะ เรื่องราวเดิมๆ แต่ไพ่นะคะ ไพ่ของ The Lover Oracle เนี่ย เขาบอกว่า คุณเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ เออ คุณเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ คำว่าหนึ่งเดียวกันแล้ว sexual union น่ะ มันไม่ใช่ธรรมดานะคะ มันมีการวนอยู่อย่างนั้นน่ะ วนไปวนมาในคู่ของคุณน่ะ ตัดไม่ขาด เอาง่ายๆ ตัดไม่ขาด ตอนนี้เหรอ พลังงานคือหันหน้าพึ่ง พึ่งพระธรรมแล้วนะคะ พึ่งวัดแล้ว เจ็บปวดนะคะ เอ่อ ต่างคนต่างทำใจไม่ได้ แต่คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ ลึกๆ หวังจะให้มีการเจรจาเกิดขึ้น บางคนน่ะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ รักต่างวัย นะคะ ด้วยวัย ด้วยวุฒิภาวะที่แตกต่างกันมากๆ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน ถ้าพูดถึงรูปร่างลักษณะนะคะ อ่า ถ้าเป็นผู้ชายนะ เขาจะเป็นคนที่รูปร่างภูมิฐานนะ มาตรฐานเลยแหละ มาตรฐานชายไทยหนุ่มเอเชียเนี่ยแหละ ไม่ได้สูงโปร่งมากนะคะ แต่ก็ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ความสูงนะคะ ผิว ผิวขาวได้ ขาวในที่นี้ก็คือขาวแบบคนเอเชียเราเนี่ยแหละ คนไทยเรา ผิวสองสี ผิวขาวเหลือง ไม่ถึงกับคล้ำ ไม่ถึงกับดำนะคะ เป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัว ความนิสัยใจคอเขาเป็นคนทะเยอทะยานไม่อยู่นิ่ง ชอบเที่ยว ชอบเที่ยวในที่นี้หมายถึงไม่ได้พูด ไม่ได้บอกว่าลงอ่างหรือไปกลางคืนไปดื่มไปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ เขาเป็นคนที่ชอบเที่ยวแบบ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ต่างจังหวัด ไปตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรเขาเป็นคนชอบท่องเที่ยว เป็นคนไม่อยู่นิ่ง เขาเป็นลูกเอ่อลูกหลานแบบว่ามีธุรกิจส่วนตัวตระกูลเขาส่งต่อมาให้อะไรอย่างนี้หรือเป็นคุณก็ได้นะทั้งสองคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ทำแล้วมั่นคงแล้วเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ในในสภาวะการปัจจุบันนะ อีโก้สูง อีโก้สูงทั้งสองนะคะไม่ยอมไม่ยอมกัน เอาเองด้วยความไม่ยอมนั่นแหละถึงไม่มีกันอยู่ในทุกวันนี้ เราถึงจะต้องมาหาความรู้สึกของฝั่งนั้นว่าเออในเมื่อไม่มีเราแล้วอะไม่ไม่มีตัวเราแล้วอะเขาเป็นยังไง แต่พลังงานไพ่เนี่ยคือโอ้โหยังรักกันอยู่นะยังไม่ได้ขาดสะบั้น นะคะตัดไม่ขาดตัดบัวก็ยังเหลือใยอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ขาดสะบั้น อาจจะเป็นทั้งสองฝั่งนะ อาจจะมีการไปเที่ยวไปวัดไปไหว้พระไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณชอบไปอยู่แล้วอะทั้งสองคนชอบไปวัดไปสถานที่สวยๆงามๆไปขอพร นะคะแล้วก็ไปขอกันมาแล้ว เอ่อพยายามสงบจิตสงบใจในช่วงนี้เนาะ เพราะกำลังฟุ้งซ่านนะคะ พยายามสงบจิตสงบใจแต่ก็ไม่ไม่ได้ทั้งวันเป็นช่วง ชั่วโมงนี้สงบได้อีกชั่วโมงนึงก็ฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นทั้งสองคนหรือเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะคะทีนี้มาดูขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นสิ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผู้อ่านพูดว่าหัวข้อเราคือเมื่อไม่มีคุณแล้วเขาเป็นยังไงทำไมถึงไม่มีคุณดีกว่า ดูก่อน เขาทำอะไร ให้คุณตัดสินใจเดินออกมา หรือต่างคนต่างได้พูดคุยเจรจามันมีไพ่ของการเจรจาเกิดขึ้น ว่าโอเค คู่นี้อาจจะแยกกันด้วยดี นะคะหมายถึงว่าเรียกกันมาคุยอ่ะคุยว่าเออถ้าอย่างนี้ก็ไม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาเรียกว่า อดทนมาแล้วสักระยะหนึ่ง เป็นมาทุกรูปแบบแล้วทั้งตามทั้งวีนทั้งเหวี่ยงทั้งอะไรเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็โอเคเรียกกันมาคุยก็ พูดคุยกันก็ตกลงกันว่าแยกย้ายนะคะอืม แต่ยังรักกันอยู่มาดูซิ เพราะอะไรเพราะอะไร คุณถึง ได้เดินโอ้โหคุณดูสิคุณหันหลังเลยนะ โอ้ โอเค เอ่อ มันมี The Devil ขึ้นมานะอันนี้ ขอพูดในสองกรณี ขอพูดสองกรณีกรณีหนึ่ง อาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะคุณถึงไม่ทนแล้วก็ไม่พอใจในความสัมพันธ์แบบนี้อีกกรณีหนึ่งในเกี่ยวกับเรื่องอบายมุข ผู้หญิง เหล้าเบียร์บุหรี่สองกรณีนะ กรณีหนึ่งบอกเลยว่าไม่ให้ความชัดเจนอีกกรณีหนึ่งคือ มีการพนันเข้ามายุ่งเกี่ยวหรือเปล่า แล้วคุณไม่ชอบ เอ่อ ชีวิตครอบครัวพัง ชีวิตคู่พังก็เพราะเรื่องเงิน เรื่องการพนัน เรื่องเหล้า เรื่อง อาจจะมีเกี่ยวกับ เทาๆอ่ะเนาะ เกิดขึ้น อืม โอเค ทีนี้รู้ละทำไมเดินออกมา อืม เรามาดูความรู้สึกเขา ความรู้สึกของคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอก็ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดเพศ ไม่จำกัดศาสนา เรามาดูกันเลย แล้วความรู้สึกตอนนี้ล่ะ ไม่มีคุณแล้วอ่ะ เป็นยังไง โอ้ อัศวินเหรียญ เก้าเหรียญ โอ้ The Wheel of Fortune หวังลึกๆว่าสักวันหนึ่งจะได้หวนมาเจอกัน แต่ถ้าจะให้เดินจะให้เดินเข้ามาง้อตอนนี้ยัง แต่มีคิด มีคิดอยู่ คิดว่าอยากจะมา แต่ยังไม่มา ตอนนี้เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นก็ยังไม่มีใคร ใช้ชีวิตโสด ใช้เงินเล่นไปวันๆหนึ่งนะคะ คิดเรื่อยเปื่อยไปวันๆหนึ่ง เช้ามาก็ไปทำงาน ทำภารกิจส่วนตัวทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง ในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็ คิดถึงเรื่องคุณ เวลาที่มันไม่ได้มีอะไรทำแล้ว คนเราเมื่อมันไม่มีอะไรทำเนาะ มันก็จะกลับมาคิด นะคะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้และในความคิดของเขานั้นน่ากลัว น่ากลัวยังไง เขาเป็นทุกข์มาก เขาก็อยากกลับมา แต่เขารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ หรือว่าคุณ หรือ เขาอาจจะคิดว่าคุณก็ยังเป็นไฟอยู่ ยังไม่กล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย กลัวคุณตะเพิดหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกว่าจะมานะคะ จะมานี่คือไม่ได้ติดต่อมานะ จะมาคือมาหาคุณนะ อ่า ยังไม่มีใครนะ ยังไม่มีใครใหม่ มาดูต่อแล้วเป็นยังไงอีก เขารู้สึกว่าไม่น่ามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับเขาเลย โอ้โห สิบดาบ เออ ขอโทษค่ะ สิบ Judgment เก้าดาบ สี่ดาบ โอเค Nine of Swords Four of Swords นะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นวิบากกรรม ซัดเขา ทำไมวิบากกรรมนี้มันหนักเหลือเกิน วิบากกรรมในเรื่องคู่ พลังงานสลับกับฝั่งกันได้นะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะ บางทีพลังงานเขาอาจจะตรงกับคุณ พลังงานคุณอาจจะตรงกับฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์นี้นิ่งเงียบมาสักพักหนึ่ง บางคนเป็นเดือน สี่เดือน สี่สัปดาห์ สี่วัน หรือเป็นสัปดาห์ขึ้นแล้วนะคะ คือเขานอนไม่ได้เลยนะ เขาเป็นทุกข์ เขาจะเป็นซึมเศร้าตายอยู่แล้วนะ กลางค่ำกลางคืนนี่นอนไม่ได้เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นทุกข์มากรู้สึกทุกข์มากถึงว่าทำไมถึงมีไพ่อันนี้ขึ้นถึงว่าได้หันหน้าพึ่งพระธรรมกันนะคะ มันเป็นทุกข์จริงๆในเรื่องความรักผู้อ่านเข้าใจนะผู้อ่านไม่ได้ล้อเลียนนะผู้อ่านเข้าใจดีนะคะว่า คนเราเจ็บปวดเพราะความรักมันต้องใช้เวลาแต่เนี่ยสถานการณ์อย่างเงี้ย บอกเลยว่า อืม ยังยังไม่ได้หันหน้ามาคุยกัน ถ้าไม่ลดอีโก้ลง นะอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับคุณทั้งสองคนไม่เกี่ยวกับไพ่นะคะแต่ไพ่อยากจะบอกความรู้สึกเขา นะคะตอนนี้ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเขาทุกข์ทรมานสุดๆไปเลยนะคะสุดๆไปเลยเขาทำไม่ได้หรอก คือ มีไหมมีไหมที่ บางทีเขาส่องเขาดูคุณนะอยู่ในโซเชียลอ่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok หรือ ไลน์ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นโลกสื่อสารน่ะอินเทอร์เน็ตน่ะ เขาสามารถสร้าง account ปลอมๆขึ้นมาเพื่อที่จะทักมาหาคุณส่งเพลงมาให้คุณ <laughs> บอกความรู้สึกเขาแต่ไม่ให้คุณรู้ว่าเป็นคนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนิสัยอย่างนี้ อย่างเช่นเขาจะอาจจะส่งมาใน แพลตฟอร์ม TikTok ไอ จี ไม่รู้ว่าหรือ Facebook อะไรให้คุณตามหาไม่ได้อะอะไรประมาณนั้นน่ะส่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนานกว่าคุณจะไปเจออะไรเขาก็คิดว่า เอ้ยก็คงขาดกันแล้วมั้งอะไรประมาณนี้เขาถอดใจ นะทุกวันเนี้ย เขาอ่อนล้ามากเขาถอดใจมากเขาเป็นทุกข์มากถอดใจในที่นี้คือถอดใจแล้วว่าคุณคงไม่เหลือเยื่อเหลือใยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ทั้งสองคนยังรักกันอยู่นะคะ เขาผิดนะ มีความผิด มีความผิดในเรื่องผิดสัญญาเขาสัญญาอะไรกับคุณแล้วเขาทำให้คุณไม่ได้ คุณสะบัดเลยนะคะสะบัดบ๊อบเลยนะ เขาเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์จริงๆถ้าเขาผิดนะเขาต้องแก้ตัวนะเอ้ยไม่ใช่เขาต้องแก้ไขนะไม่ใช่มาพูดแก้ตัวถ้าเขาแก้ไขคุณก็น่าจะให้อภัยนะเพราะว่าคุณคุณรักเขาขนาดนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อ เมื่อจมอยู่กับความทุกข์แล้วอ่ะเขาเป็นยังไงอีกอุ้ยเขาเหมือนจะตายแล้วนะเนี่ย เขาได้แต่อ้อนวอนขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพื่อที่จะอยากไปต่อในความสัมพันธ์ ไปต่อในความสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาทำตัวให้มันดีขึ้น หรือเขาทำอะไรให้มันชัดเจนเช่นอย่างที่ไพ่บอกว่าเขาหลงอยู่ในอบายมุข หรืออะไรที่มันทำให้เขาถอนตัวไม่ขึ้นและทำให้บ้านแตกเขาก็ต้องเลิกใช่ไหมล่ะคะแต่ถ้าเขาไม่เลิกแล้วเราจะไปอยู่กับคนอย่างนั้นอนาคตมันอยู่ไหนล่ะ ใช่ไหมอ่ะเออแต่ถ้าหากมันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในบางคู่ในบางกรณีในบางความสัมพันธ์ เขาก็ต้องให้ความชัดเจนกับคุณตามที่คุณร้องขอและเขาต้องเป็นคนเดินเข้ามาแสดงความชัดเจนกับคุณด้วยไม่ใช่ให้คุณไปวิ่งตาม ที่ผ่านมาคนคนนี้เป็นฝ่ายได้รับมาตลอด คุณเป็นฝ่ายทุ่มเทมาตลอดในความรักความสัมพันธ์นี้ โอเค คุณมองข้ามข้อเสียของคนคนนี้คุณรับได้หมด แต่มันมีบางอย่างที่เคยสัญญากันนะว่าอันนี้ไม่ได้นะ อย่านะ ถ้าทำนี่คือพังนะ หักเลยนะ มันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาผิดกฎเหล็ก หลายครั้งแล้วไม่งั้นก็ไม่เป็นอย่างนี้ อืม แล้วเขาก็รู้ตัวดี อู้ เขาเป็นทุกข์มากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าสงสารหรืออะไรดีอ่ะ เพราะว่ามันซ้ำซากนะคะ กรณีนี้อ่ะ มันถ้าไม่มีความผิดจริงๆอ่ะ คน คุณรักคนคนนี้มากๆขนาดเนี้ย มันไม่มีทางแตกหักกันได้ขนาดนี้นะคะ เขาต้องผิดสัญญาอย่างที่ไพ่พูดนะคะ หรือเขาทำอะไรที่มันเกินที่คนคนหนึ่งจะรับได้อะนะ คุณรู้ดีว่าปัญหามันคืออะไรนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ ความรู้สึกเจ็บปวดจะเป็นจะตายเนี่ยมันเยอะเกินนะคะ และทีนี้จะเป็นยังไงอะ ก็อยากหลุดออกจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ จากความเจ็บปวดเนี้ยนะคะ ในความรู้สึกเจ็บปวดอ่ะ อืม ทั้งสองฝ่ายอ่ะ ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อยากจะหมดสิ้นทุกข์ อยากจะหมดทุกข์ในเรื่องเนี้ย อืม บางทีคุณ คุณได้เอ่ยปากไหมว่า ถ้าใช่ก็ขอให้ได้ ให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้น แล้วก็ให้ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ก็คือให้เขากลับตัวกลับใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ คุณได้ไปพูดไปเอ่ยไหมนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะไพ่มันขึ้นมานะคะ บางทีอาจจะพูดว่า เออ ถ้ามัน ถ้าเป็นคู่กันจริงๆ ก็ขอให้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้น หรือในบางกรณีถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ คุณก็อาจจะไปพูดว่า ขอให้เขาเลือกคุณ ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่คุณหวังเอาไว้ แล้วก็ขอให้เราได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืมมาดูกันต่อ คุณโหยหาความยุติธรรมในชีวิตคู่ของคุณ และความสำเร็จในชีวิตคู่ของคุณ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณโหยหาต่อโชคชะตา ตัวคุณนะ คนที่ถูกกระทำ คนที่ถูกกระทำอ่ะ ที่เดินจากจากมาจากความรักที่มันเป็นยาพิษที่ toxic คุณโหยหาความยุติธรรม จากความรักนะคะ คุณไม่สมควรมาเจอความรักอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้นะคะ แบบมัน มันไม่มีหนทาง มันไม่มีทางออก คุณต้องการความสำเร็จในด้านของชีวิตคู่ในการครองคู่ หรือแบบมีความสุขอะเอาง่ายๆแบบประสบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคู่ คุณต้องการอย่างนั้น คุณไม่ต้องการที่จะเจ็บปวดอะไรอีกต่อไปนะคะในเมื่อคุณได้เอ่ยปากพูด เอ่ยปากขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็ได้พูดได้คุยกับคนรักของคุณแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณได้ไม่ไม่ได้ไม่เต็มที่ คุณอาจจะให้ไปร้อยเขาให้คุณแค่สิบหรือยังไงก็ได้อะกับคุณอะถ้าถ้าเป็นในลักษณะนั้นอย่างที่ไพ่บอกนะเขาเขาแย่มาก ที่เขาทำกับคนอย่างคุณได้ คุณรักคุณทุ่มเทให้เขาคุณจริงใจให้เขาแต่สิ่งที่เขาทำกับคุณมาในบางคู่บางกรณีมันมันแย่จริงๆนะตามไพ่นะคะ อย่างเช่นถ้าคนที่หลงอยู่ในอบายมุขอย่างที่ผู้อ่านพูดและผู้อ่านขออ่านเป็นสองกรณี คุณเอ้ยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมันยิ่งกว่าบ้านไฟไหม้แบบยิ่งกว่าโจรปล้นอ่ะเออถ้าหลงผิดอยู่ในอบายมุขอ่ะถ้าไม่เลิกสักทีนะคะแต่ถ้าหากในเมื่อเขาไม่ไม่อีกกรณีหนึ่งคือความไม่ชัดเจนใช่ไหมอันนี้ยังพอได้ยังแบบว่าเออถ้าไม่ชัดเจนเราก็ไม่ไปต่อใช่ไหมล่ะถ้าเนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยเขากลัวเสียคุณไปเขาก็ต้องให้ความชัดเจนกับคุณอืมทีนี้ขอดูความรู้สึกเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะนอกเหนือจากความเจ็บปวดและความจะเป็นจะตายในในวันที่ไม่มีคุณแล้วอ่ะเขาพยายามที่จะ <laughs> เดี๋ยวเปิดก่อนอ่า Star โอเคคนที่ไม่ชัดเจนจะได้รับความชัดเจนนะท้ายสำรับเป็นหกเหรียญผู้อ่านขอปิด The Star ไว้อย่างนี้นะคะหกเหรียญหนึ่งดาบพอจะมองเห็นอยู่เนาะเขาพยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาหัวใจและความเจ็บปวดนะคะที่เขาเผชิญอยู่ตอนนี้แต่ความรักครั้งนี้เขายังโอบกอดไว้อยู่นะเขายังโอบกอดไว้อยู่นะคะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่โอ้โหตรงใจเขามากๆเลยนะคุณเป็นคนดีมากคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับคนคนนี้มากๆนะคะคุณคือเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับคนคนนี้แต่เขาทำตัวเองในกรณีเขาผิดเขาทำตัวเองเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณหรือบางคนอาจไปหลงผิดอยู่กับอบายมุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายแล้วเขาอยากขอโอกาสเนี่ยไพ่ไพ่สุดท้ายอ่ะเขาอยากขอโอกาสจากคุณมากๆเลยนะคะเขาอยากขอโอกาสแต่ผู้อ่านไม่รู้นะคุณจะให้เขาไหมนะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะทีนี้ขอดู Oracle นี้ The Love Oracle แต่ไพ่ Oracle เขาบอกคุณจะยูเนียนกันนะคุณจะ คุณคุณเป็นหนึ่งเดียวอ่ะคำว่าหนึ่งเดียวคือจิตวิญญาณดวงเดียวกันมันไม่มีทางสามารถที่จะแยกไปไหนจากกันได้หรอก ตามโชคชะตา เยอะเกินเอาใบเดียวนะคะ อ่ะออกมาแล้วเขาหล่นกระเด็นออกมาเองนะโอ้ surrender นะคะ อืม โอเค ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ พยายามให้มันผ่านพ้นไปนะ เรื่องราวร้ายๆต้องรอดต้องผ่านต้องพ้นไปให้ได้นะคะบางคนอาจจะยอมต้องยอมจำนน ยอมจำนนคืออะไรยอมจำนนคือไม่ใช่ให้คุณบอกคุณยอมคนที่ไม่ดีกับคุณไม่ใช่นะคุณยอมจำนนต่อโชคชะตา ก็คือว่าโอเคในเมื่อเรื่องราวมันเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้เราห่างกันแล้วเราไม่ได้คุยกันแล้วนะคะอันนี้คือคำแนะนำนะ เราห่างกันแล้วเราไม่ได้คุยกันแล้ว คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้เมื่อคุณยอมรับได้เมื่อคุณหันกลับมารักตัวเองแต่ผู้อ่านเชื่อว่าคุณกลับมารักตัวเองนะคุณถึงยอมเดินจากมา ในเมื่อคุณกลับมารักตัวเองแล้วสิ่งที่ใช่เขาจะตามหา นะคะสิ่งที่มันคู่ควรกับเขาหรือเขาคู่ควรกับคุณเขาก็จะวิ่งตามคุณตามหาคุณนะคะคุณทำถูกต้องแล้วถ้าคุณจะรักตัวเองและยอมจำนนต่อโชคชะตาไม่ต่อต้านไม่ฝืนไม่อะไรทั้งสิ้นอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรมันควบคุมไม่ได้ก็ให้มันเป็นไป เขาทำตัวเขาเองไม่ใช่คุณ นะคะในเมื่อเขาทำตัวเขาเองคุณมีค่าเกินกว่าที่จะไปเจ็บปวดอย่างนั้นคุณมีค่าเกินกว่าที่คุณจะได้ไปต้องไปเสียน้ำตาอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่สำหรับคนคนนั้นที่ทำกับคุณ นะคะ สุดท้ายแล้วคุณกลับมารักตัวเอง เขาจะต้องทำตัวให้คู่ควรคุณถึงจะได้กลับมาหาคุณ นะ แต่ผู้อ่านรู้ว่าคุณรักคนคนนี้มากนะคะไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร หลังจากนี้ไปก็ขอให้คุณมีความสุข ในชีวิตรักของคุณนะคะ ขอเปิดเอ่อ Romance Angel นิดนึงนะ เขาอยากจะสรุปคู่คุณว่ายังไงผู้อ่านอยากรู้มากเลยอะ่ะเพราะวันนี้ผู้อ่านไม่ได้จะจะเจาะจงอะไรมากมายแค่อยากรู้ความรู้สึกของคนคนนั้นในวันที่ไม่มีคุณ ไพ่เขาก็บอกชัดเจน นะเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของคนคนนั้นแล้วนะคะ เออเดี๋ยววันนี้ขอเปิดอันนี้ด้วย ไพ่ภาษาไทยเอ่อที่ผู้อ่านเขียนเองนะคะ chart อืมเชื่อ codependency โอเค แน่นอนว่าความรักมันต้องมีการเชื่ออกเชื่อใจกันแต่ถ้าความเชื่อใจที่เราให้ไปหลายๆครั้งแล้วมันถูกทำลายด้วยคนเดิมๆมันก็ไม่ได้มีค่า เราเราเราจะรู้สึกว่ามันหัวใจเรามันแตกสลายใช่ไหมคะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกเลยนะคะอย่างที่ไพ่เขาแนะนำเลยนะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นจะต้องทำตัวให้คู่ควรกับคุณถึงจะได้อยู่กับคุณ ถึงจะต้องมีความสุขกันถึงจะได้แบบ เอ่อเป็นคู่ที่คู่สร้างคู่สมกันนะ ไม่ใช่มาทำร้ายกันนะคะ ในเมื่อวันนี้เรารู้แล้วว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขที่ไม่มีคุณนะคะทำยังไงล่ะ ถึงจะได้คุณกลับไปทำยังไงล่ะ ถึงจะคู่ควรกับคุณ ก็ต้องให้เขาปฏิบัติเอาเอง ทีนี้ขอทราบ Oracle หน่อยเอ่อมันเป็น text of love นะคะ ที่ผู้อ่านเขียนเองนะ อยากรู้ว่าเขาจะพูดยังไงอยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเห็นไหม ข้อความนี้มันตรงกับที่ไพ่ Oracle เอ่อไพ่ทาโร่อะบอกมาเลย ว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดจริงๆ มีค่ามากสำหรับเขานะคะอืมกลับมานะขอร้องดูสิ หายโกรธหรือยังอู้จะไปหายอะไรง่ายนักเนาะอยากมีเธอในชีวิต อย่าร้องไห้เลยนะ ขอโทษนะคะ ทั้งหมดคือความรู้สึกของคนคนนั้น ในวันที่ไม่มีคุณนะคะ ยังไงผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสมหวังในความรักกับคนที่คุณรักและปรารถนานะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน <coughs> ขอโทษนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ